สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Flash Party นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมต่อสู้นะครับเหมือนในส่วนของตัว Smash Bros ของทางค่าย Nintendo นั่นเองนะผู้ชมครับนะตอนนี้ภาษาไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเกมนี้เนาะตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน Play Store เนาะสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะผู้ชมครับ วิธีการเล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการโจมตีนะครับการกดท่าต่างๆนะครับสามารถใช้ skill ในการชาร์จอะไรแบบนี้ได้นะครับมีตัวละครให้เราเล่นค่อนข้างหลากหลายเนาะตัวเกมจะมีทั้ง 1v1 แล้วก็โหมด Arena ให้เราเล่นด้วยนั่นเองนะผู้ชมครับนี่ <laughs> โอ้โห นี่มีการกันด้วยเนาะนี่กระโดด นี่กระโดดได้2ขั้นตอนนะครับก็คือโดด2 step นะ ฟึบฟึบภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับเวลากลางจอก็จะมีอยู่นะว่าใช้เวลาในการเล่นประมาณกี่นาทีหรืออะไรแบบนี้นะครับนะจริงๆมันเล่นเร็วจบเร็วนะครับในส่วนของแต่ละรอบนะก็คือจัดการคู่ต่อสู้ให้หล่นลงไปด้านล่าง ซ้ำนี่ครับเห็นปะ ที่ตัวคู่ต่อสู้นะครับมันจะมีรูปดาวอยู่นะครับก็คือจัดการจนกว่าดาวเขาจะหมดนะแล้วเขาจะไม่สามารถฟื้นได้นั่นเอง นี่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  นี่ นี่ นี่นี่นี่ ฟึบฟึบฟึบ นี่ โอ้โหเขาขึ้นมาได้อีกแล้วผมลืมเข้าไปซ้ำนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับ <laughs> โดนบ้างแล้วนะคือถ้าตกลงไปก็เรียบร้อยนะครับก็คือเล่นยังไงก็ได้ให้ฝ่ายตรงข้ามตกไปเนาะ นี่ซ้ำไปซ้ำไปเรียบร้อยครับโดดไม่ถึงเฮ้ยถึงอีกเหรอ โอ้โหโอ้โหเกินไป เกินไปเกินไป ถ้าถึงอีกนะเกินไปละ เกินไปละ โดนขนาดนี้แล้วยังได้อีกเหรอลูกพี่ ยังได้อีกเหรอ พุ่งแล้วมันไม่ตกโอ้โห เก่งเก่งจริงๆ ไม่มาแล้วนะครับโอ้โห ถ้ามันโดดมาได้อีกนี่แบบสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับผมนี่แหละบอกเองนี่ นี่ครับผม นี่ ตัวเกมนี้จริงๆเหมือนจะเปิดมานานแล้วนะครับเพิ่งมีภาษาไทยนั่นเองนะครับสำหรับไอตัวเกมตัวนี้เนาะไม่รู้ว่ามีกำหนดจะเปิดใน store ประเทศไทยด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่จริงๆโหลดที่ไหนก็เล่นได้เหมือนกันนะครับไม่ได้มีปัญหาเนาะ นี่ครับ ผมเล่นอะไรของผมวะเนี่ย มี <laughs> ซ้ำ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ถึงละโอเคนี่ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของบรรยากาศ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆกราฟิกมันจะสวยกว่านี้นะครับพอดีว่าในส่วนของตัว Emulator นะครับมันตั้งค่าตัวกราฟิกสุดๆแล้วมันจะกระตุกเนาะผมก็เลยตั้งค่าได้แค่สูงนะครับมีสูงมากด้วย หลังจากที่เล่นจบเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราไปที่ด้านซ้ายบนนะด้านซ้ายบนนี่ก็จะเป็นการปลดล็อกพวกคะแนนต่างๆนะครับเวลาที่เราทำ ภารกิจต่างๆนั่นเองนะครับเนี่ย ก็จะมีของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมมากมายเลยนะครับนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บคะแนนได้ประมาณไหนนะครับมีพวกฮีโร่ด้วยนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะ ตัวภาษาไทยเนี่ยก็แปลได้ค่อนข้างดีประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับไอเกมตัวนี้เนาะ นี่ดูดิของเยอะมากนะขึ้นอยู่กับความขยันของท่านผู้ชมเลยนะครับแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวฮีโร่นะครับท่านผู้ชมครับอยู่ด้านซ้ายล่างตัวนี้เนาะที่รูปมือชี้อยู่เนาะ ฮีโร่มันก็จะมีค่อนข้างหลากหลายแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รายละเอียดของฮีโร่กันนะครับก็สามารถทำการอัปเกรดในส่วนของฮีโร่ได้นะทุกท่านจะเห็นนะจากเลเวล1ไปเลเวล2นะครับก็จะบวกในส่วนของตัวโบนัสโจมตี 5% พลังป้องกัน 5% นะครับนี่ เลือกตัวนี้นะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวดูพวกฮีโร่ตัวอื่นๆนะครับจริงๆเราสามารถแตะมาดูรายละเอียดได้นะครับว่ามี skill มีท่าอะไรแบบนี้บ้างนั่นเองนะครับในแต่ละตัวเนาะ เนี่ย มีเยอะเลยนะทำไมนี้มันแปลกๆวะ โอเค <laughs> มี skin ด้วยใช่ไหม ผึ้งน้อย โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะ นี่มีเป็นพวกสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ตัวกราฟิกก็จะเป็นแบบสไตล์น่ารักน่ารักนะครับตัวแบบตัวนี้อันนี้โอ้โห <laughs> จัดว่าแจ่มนะ นี่ คือมีเยอะนะครับสำหรับไอตัวละครครับนี่ก็มี costume แยกด้วยใช่ไหมอันนี้ costume ไอตัวนั่นนะครับที่เราโดดอยู่ข้างบนเนาะที่เวลาที่เราแพ้เนาะ แล้วก็พวกอิโมจิต่างๆนั่นเองนะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูโหมดการเล่นกันบ้างว่ามีโหมดอะไรบ้างเนาะก็จะมีอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะท่านผู้ชมก็จะมีโหมดจับคู่นะครับแล้วก็ในโหมดจับคู่ก็จะมีในส่วนของ 1v1 นะครับที่เราเล่นให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเมื่อกี้นะครับแล้วก็มี 2v2 นะครับเราต้องสะสมดาวลงไปเล่นในโหมดพวกนี้ถึง50ดาวนะครับเราจะปลดล็อกในส่วนของ 2v2 นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวตะลุ่มบอลนะครับ200ดาวเนาะถึงจะปลดล็อกนะครับบันทึกของพักนะครับปลดล็อก400ดาวเนาะสำหรับตรงนี้นะครับ เนี่ยเราเลือกมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับเรากดเริ่มเกมปุ๊บนะครับมันก็จะพาเราเข้าไปเลยเนาะแล้วก็มี Arena ด้วยนะครับต้องปลดล็อกในส่วนของดาวถึง800ดวงเนาะถึงจะสามารถปลดล็อกในส่วนของ Arena แล้วก็โหมดฝึกซ้อมนะครับ มีฝึกซ้อมทดสอบนะครับสำหรับใครที่แบบอยากเข้าไปทดสอบแบบ 1v1 นู่นนี่นั่นแบบฝึกท่าไม้ตายต่างๆนะครับเราสามารถเลือกฮีโร่ได้อย่างเช่นผมชอบตัวนี้นะสมมุตินะเราก็เลือกเลยนะครับสนามทดสอบนะแบบนี้นะครับแล้วกดเริ่มเราจะสามารถเข้าไปลองเล่นสู้กับตัวนี้ได้อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับว่าจะฝึก การต่อสู้แบบไหนนั่นเองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่สนามก็จะเป็นสนามเล็กๆแบบนี้เลยนะครับนะมันได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของ Smash Brothers นั่นเอง นี่ นี่นี่ นี่นี่อะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมกดออกแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้เข้ามา test ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเฉยๆนะครับว่าโหมดฝึกซ้อมนะครับเอาไว้ฝึกการต่อสู้นั่นเองนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นประกาศนะครับ ประกาศจากปาร์ตี้นะครับตอนนี้ก็จะมีในส่วนของรางวัลลงทะเบียนต่างๆด้วยนะครับนะแล้วก็ เดี๋ยวมี soft launch วันที่ 17 เนาะ เซิร์ฟเวอร์นู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะไม่ได้สนใจอะไรนะครับเหมือนตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชัน Early Access อยู่หรือเปล่านะเห็นมันยังมีอยู่เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวทีนี้นะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวพาไปตั้งในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกแล้วก็ในส่วนของปรับเปลี่ยนภาษาเนาะไปด้านขวาบนเลยนะครับให้เรามาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้นะครับ การตั้งค่าภาษานะให้เรามาในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะครับก็คือมาด้านล่างเลยนะแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บมันจะ restart แบบนี้นะครับหนึ่งรอบหลังจาก restart เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นว่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับเวลาจะสวิตช์เป็นภาษาไทยนะครับให้มาที่เดิมเนาะ Other นะครับแล้วก็ภาษาไทยนะครับมันจะเขียนว่าข้อความนะจริงๆมันต้องเขียนว่าไทยใช่ไหม <laughs> แต่มันแปลมันเขียนว่าข้อความเฉยเลย เนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วส่วนการตั้งค่าภาพนะครับก็จะมีภาพที่สูงมากตรงนี้เนาะส่วนการปรับแต่งปุ่มอันนี้ก็ลองปรับกันดูนะครับว่าชอบแบบไหนเนาะโหมดสไลด์นะครับโหมดปุ่มผสมลองดูนะครับมีคำอธิบายภาษาไทยช่วยท่านผู้ชมได้เล่นง่ายค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ก็จะมีรายละเอียดหลักๆประมาณนี้นะครับใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไปลองเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ